สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นในเรื่องของอาการถ่ายใบของกล้วย ของมะละกอการถ่ายใบหมายความว่าอย่างไรก็คือหมายความว่าลักษณะของใบกล้วยหรือใบมะละกอที่เป็นใบแก่ที่อยู่ด้านล่างของทรงพุ่มมีอาการ เหลืองแห้งและก็เสื่อมสภาพ ซึ่งเราก็จะเรียกว่าอาการถ่ายใบ ทีนี้ในการถ่ายใบนั้นจะมีปริมาณการถ่ายที่มีจำนวนมากกว่าปกติอย่างกรณีกล้วยเนี่ยในสัปดาห์หนึ่งเขาจะถ่ายหนึ่งใบก็จะกลายเป็นว่าไปเป็น สามสี่ ใบเหมือนกับมะละกอซึ่งไม่มีการถ่ายใบอยู่ระยะหนึ่งแต่มีอาการถ่ายขึ้นมา สามสี่ ใบแล้วก็ใบมีอาการหลุดร่วง นี่คือคำว่าอาการถ่ายใบของกล้วยและก็มะละกอ ก็คืออาการถ่ายใบของกล้วย หรือว่าอาการใบทรุดโทรม ใบมีอาการถ่ายเนี่ยมันก็คืออาการใบด้านล่างมีอาการเหลือง ค่อยๆเป็นก้ามเขียวจ้ำเหลืองบางครั้งก็เป็นอาการใบรายพอเราเก็บใบไปให้เพื่อนชาวสวนหรือบางแหล่งดูก็บอกว่ามันเป็นอาการเป็นโรคเชื้อรา ซึ่งความจริงแล้วไม่ได้เป็นเชื้อราอะไรเลยนะครับ เป็นพฤติกรรมของคำว่าอาการถ่ายใบ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นมะละกออันนี้คือสองสาระที่จะนำเสนอ ซึ่งผมเองนั้นอยากจะอธิบายว่าสิ่งที่ผมนำมาเป็นคำตอบ เป็นงานศึกษาวิจัยและก็ติดตามการความรู้ตรงนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็พิสูจน์ยืนยันได้เรามาเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับว่าสรรพสิ่งในส่วนของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะมีพัฒนาการมีการเจริญเติบโตต่อตามระบบของเขาอยู่แล้ว อย่างกรณีของการถ่ายใบ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่ กล้วยหอมหรือมะละกอ คำว่าถ่ายใบก็คืออาการใบเก่าที่อยู่ด้านล่างมีสภาวะค่อยๆเ, เสื่อมสลายเสื่อมทรุดโทรมแล้วก็มีอาการหลุดร่วงอันนี้ก็คือกรณีพืชเศรษฐกิจที่เราพูด ถ้าอย่างเป็นทุเรียนเราทราบดีครับว่าใบภายในทรงพุ่ม เขาจะมีอาการจ้ำเขียวจ้ำเหลืองหลังจากนั้นก็หลุดร่วง เราก็รีบเก็บใบไป แล้วก็บอกว่ามันเป็นโรค ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าความจริงแล้วเนี่ย อาการที่เขาเห็นนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่างคนเราเองนะครับผมเนี่ย ผมเส้นผมเนี่ยมันก็ต้องร่วง คือเขาเสื่อมสลายตามอายุขัยตามกาลเวลา แต่จริงๆมันก็ต้องมีรายละเอียดขึ้นมาว่า เร็วช้า อยู่ที่พื้นฐาน ความสมบูรณ์ คุณภาพของระบบราก เพราะฉะนั้น การที่ไม้ผลเขาถ่ายใบหรือกล้วยไข่มะละกอที่มีอาการถ่ายใบนั้นหมายความว่า เขาถูกคำสั่ง ถูกดึงพลังงานจากในส่วนของตัวเองนำไปใช้ในสถานที่อื่น แล้วก็เข้าสู่สภาวะเสื่อม แล้วก็หลุดร่วง ซึ่งในจังหวะตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบว่า มักจะเกิดกับในช่วงจังหวะที่ พืชโดยเฉพาะกล้วยเนี่ยครับฝนตกฟ้าปิด ดินแฉะ ไม่มีแสงแดดนี่เป็นสูตรเลยนะครับฝนตกก็คือดินแฉะฝนตกก็คือไม่มีแสงแดด ในน้ำ ในน้ำ ในดิน ส่วนใหญ่จะต้องมีอากาศ ถ้าไม่มีอากาศรากก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นเมื่อฝนตกหนัก น้ำเข้าไปแทนที่อากาศรากกล้วยก็ทำงานไม่ได้ ในจังหวะตรงนั้นแหละครับที่เขาทำงานไม่ได้นี่แหละ เขาก็จะต้องไปเก็บเอาพลังงานที่มีอยู่นำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นในช่วงจังหวะที่ฝนตกฟ้าปิดดินแฉะไม่มีแสงแดดเนี่ย กล้วยหรือมะละกอเขาก็จะนิ่งอยู่ นิ่งหมายความว่าเขาไม่ได้แสดงอาการถ่ายใบให้เราเห็น แต่ครั้นพอหลังจากที่ฝนหยุดตกดินเริ่มแห้ง ท้องฟ้าเริ่มมีอากาศถ่ายเทแสงแดดเริ่มรุนแรง ระบบการทำงานของพืชจะถูกกระตุ้นทันที มันก็จะมีคำสั่งเลยครับว่าดึงพลังงานมา ก็จะทำให้ใบอ่อนนั้นเดินขึ้นมาคือมีการแตกใบอ่อน พอมีการแตกใบอ่อนก็เท่ากับว่า ใบเก่าถูกดึงพลังงานไปก็จะ เกิดอาการถ่ายใบทันที ซึ่งอาการถ่ายใบโดยธรรมชาติของกล้วยเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งใบ แต่ พอมาถึงจุดตรงนี้ ในจังหวะที่เขาไม่ได้มีการใช้ผลิตพลังงานเลยเพราะไม่มีแสงแดดเนี่ย มันก็เท่ากับว่า เขาจะต้องใช้อย่างรุนแรงเพราะนั้นมันจึงแสดงอาการถ่ายขึ้นไปจากหนึ่งกลายเป็นสองจากสองกลายเป็นสามจากสามกลายเป็นสี่ จนกว่าจะเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของยอดบน นี่คือความหมายและเหตุผลเพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ เราจึงสามารถที่จะป้องกันหรือลดความรุนแรงหรือลดความเสียหายตรงนี้ได้ ด้วยวิธีอะไร ก็ด้วยมูลเหตุไงครับว่าเราย้อนกลับไปดูว่ามันเหตุเกิดจากอะไรเราก็ไปปรับปรุงตรงนั้น ถ้าสมมุติว่า ในพื้นที่นั้น เราสามารถที่จะ ให้ดินมันระบายน้ำได้ดี ก็คือการที่ทำให้อากาศไหลลงไป ตรงนี้จะเป็นส่วนที่หนึ่งก็คือการเติมอินทรีย์วัตถุ การทำให้ขุดร่องชักร่องให้น้ำระบายออกได้เร็วที่สุดในส่วนของยุบตัวลงไป พอน้ำยุบตัวลงไปในพื้นดินคือซึมลงพับด้านล่างเขาก็จะดึงอากาศลงไปเพราะฉะนั้นในดินก็จะทำให้ราก สามารถทำงานได้ในระยะเวลาสั้นๆกรณีต่อมา ในเมื่อในส่วนของ ความต้องการของแสงแดดเขามี ในจังหวะ ของการถ่ายใบนั้นเราจะพบว่าเป็นช่วงที่ไม่มีแสงแดด ดังนั้นในจังหวะใดก็ตามที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ เราก็จะเพิ่มธาตุสังกะสีอย่างเช่นสังกะสีของทีมเกษตรหรือจะเป็น ซิงโกหรือจะเป็นเนเธอร์ไรท์ นะครับของเจียไตเป็นสังกะสีบวกกำมะถันอยู่ในรูปของ double chelate ของอเมริกา เราก็เอามาเสริมเข้าไปในปัจจัยที่เป็นกลุ่มพลังงานพลังงานอะไรก็ในกลุ่มของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลทางด่วน amino acid ส่วนปุ๋ยเคมีนั้นเราต้องใช้อยู่แล้ว เราก็นำมาให้ทางใบนะครับในช่วงจังหวะที่สถานะอากาศมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือไม่มีแสงแดด ตรงนี้ก็จะทำให้ เขาไม่ขาดแคลนพลังงาน คือท่านจะเห็นว่าเวลาที่เราจะแก้ไขนั้นเราแก้ไขที่มูลเหตุ ผมมีเรื่องราวที่อยากจะให้ท่านได้พิสูจน์ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งคือ พยายามที่บอกไว้แล้วว่า สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรา จำมาตลอดก็คือกล้วยเนี่ยไม่ต้องการแสงแดดมากจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ กล้วยเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดมาก และแสงแดดเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเจริญเติบโตของเขานั้นเป็นไปได้อย่างดีเป็นปกติ เราพิสูจน์ได้จากการที่กล้วยหนึ่งเครือเนี่ย ต้นไหน ที่อยู่ใต้ใต้ร่มเงา ดูเหมือนดูดีแต่เชื่อไหมครับว่าผลผลิตส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสนิม อยู่ที่ซอกผล ผลก็จะเจริญเติบโตช้าหลังจากตัดปีบางทีเนี่ยเก็บเกี่ยวกว่าจะตัดได้ก็สี่สิบห้าวัน ซึ่งจะต่างจากกล้วยที่อยู่ในท่ามกลางแสงแดด ตัดปีไปแล้วแค่สามสิบห้าวันกล้วยจะเป็นกล้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดขายได้เลย อันนี้คือสิ่งที่เราทำวิจัยมา และขณะนี้เองเนี่ยผมก็เจอประเด็นในเรื่องของกล้วยหอมเช่นเดียวกัน มีอาการถ่ายใบอย่างรุนแรงในอดีต ซึ่งจังหวะตรงนั้นน่ะ เป็นลักษณะตามสูตรเลยครับฝนตก ดินแฉะเพราะน้ำเข้าไปขังอยู่ในหลุม นะครับแสงแดดไม่มีเพราะมันตกติดต่อกันสามวัน ท้ายสุดเราทำอะไรไม่ได้พอแสงแดดมามันจะถ่ายใบอย่างรุนแรงทันที ดังนั้น ถ้าหากว่าเรามาแก้ตรงประเด็นตรงนี้เราก็สามารถที่จะป้องกันความเสียหายได้บางส่วนนะครับผมเห็นในภาพในโลกของอินเทอร์เน็ต ไประบุว่าเป็นโรคพืชเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้ ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย สิ่งที่อยากจะให้ท่านพิสูจน์ก็คือว่าถ้าส่วนตรงไหนที่มีอาการใบกาบเน่ากาบดำเนี่ยท่านลองไปลอกกาบดูถ้ากาบด้านล่างยังเขียวสดใสก็แสดงว่าเราเข้าใจผิดนั่นเอง ทีนี้ประเด็นในส่วนของการที่เราจะให้ปัจจัยทางใบเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเกิดอาการแล้วเราไปให้นะครับ คือเราต้องดูตามสภาพอากาศ ทีนี้ประเด็นก็ตีข้อสงสัยว่าเอา แล้วไอ้ช่วงที่มันฝนตกฟ้าปิดแสงแดดไม่มีเนี่ยเราพ่นปัจจัยมันจะได้ผลหรือ จริงๆแล้วนะครับอธิบายอย่างนี้ว่าการพ่นปัจจัยไปที่ใบกล้วยเนี่ยเราก็จะดำเนินการในช่วงที่ฝนไม่ได้ตก แต่มันอาจจะมีช่วงว่างอาจจะมีโอกาส แล้วเราก็พ่นไปในช่วงของกาบใบ จงจังหวะที่เป็นง่ามใบคอใบ ตรงนั้นจะเป็นแหล่งรับปัจจัยได้อย่างดีเพราะฉะนั้นเราก็พ่นไปที่ใบคอใบเขาก็จะไหลเข้าไปอยู่ในส่วนของซอกกาบแล้วเขาก็จะไหลเข้าไปสู่ประโยชน์ซึ่ง ตัวที่เราเอามาใช้เป็นตัวปัจจัยหลักไม่ว่าจะเป็นสังกะสีหรือจะเป็นแคลเซียมโบรอนอย่างเช่นนูริสเนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำตาลทางด่วนบวกแคลเซียมโบรอนเขาจะนำพาอาหารไปที่ลูก นี่คือประเด็นที่อยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับ ถ้าในกรณีที่มีผลผลิตเราลงทุน แต่ถ้าต้นเหล่านั้นยังไม่ได้ให้ผลผลิต เราก็ต้องช่วยในการประคับประคองอย่าให้เขาเสียหาย เพราะถ้าหากว่ามีอาการถ่ายใบมากเกินไปมันก็จะมีผลต่อพื้นฐานของใบ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย กล้วยไข่หรือจะเป็นกล้วยหอมนะครับมีผลต่อขนาดของผลน้ำหนักของเครือแน่นอน จากการศึกษาเนี่ยอย่างกล้วยไข่เนี่ยถ้าเราได้ใบเจ็ดใบ ในเครือนี้เราจะได้กล้วยคุณภาพที่มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสิบกิโล สิบสองกิโลต่อเครือ ถ้าเป็นกล้วยหอมเนี่ยมันจะต้องมีสิบใบ สิบใบนะครับถ้าเป็นสิบใบที่สมบูรณ์เนี่ยเราจะได้น้ำหนักสิบห้ากิโลต่อเครือแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจึงพยายามที่จะให้ท่านเข้าใจว่า เวลาที่มันเกิดความเสียหายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเสียหายแล้วเราถึงไปแก้มันไม่ได้เราจะต้องวางระบบ ในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุปัจจัยที่จะไปทำให้เขาเกิดอาการถ่ายใบตรงนี้ มะละกอก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นการพิสูจน์ คุณภาพของการบริหารจัดการดูแล หมายถึงทั้งโครงสร้างเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมการเลือกพื้นที่การเตรียมดินการจัดการต่างๆเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องไม่พบอาการถ่ายใบ จะทำให้กล้วยและก็มะละกอของเรานั้นประสบความสำเร็จ แต่ถ้า เราเริ่มปลูกได้เดือนสองเดือนสามเดือนเราพบละเออมันมีอาการถ่ายใบ เป็นคำตอบสุดท้ายว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่มี ขนาดกล้วยต้นเล็กมะละกอต้นเล็กเนี่ยยังมีอาการถ่ายใบแล้ว เพราะฉะนั้น เรามาดูประเด็นตรงนี้กันเลยนะครับว่า สิ่งที่ เรากำลังจะให้ท่านเห็นภาพ การวางโครงสร้างเนี่ยหลักสำคัญอยู่ที่ สามสี่ อย่างเท่านั้นเอง คือในดินเนี่ยต้องมีอากาศ ก็คือมีความโปร่ง ในดิน จะต้องมีการถ่ายเทของน้ำที่ดี เพื่อให้อากาศไหลลงไปทดแทน ในดินต้องมีตัวยึด ระหว่างโครงสร้างที่จะทำให้รากชอนชัยไปได้ก็คืออินทรีย์วัตถุ รวมถึงมีจุลินทรีย์ที่เป็นกระบวนการทางธรรมชาติ เพื่อที่จะให้เขามีโอกาสในการที่ไป ย่อยสลายสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในดินออกไป และก็จะต้องมีปริมาณธาตุอาหาร อันนี้คือตัวสำคัญลำดับที่หนึ่ง ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จคือไม่ค่อยจะพบอาการถ่ายใบ คือถ้ามันเป็นการถ่ายใบตามปกตินะครับสัปดาห์ละใบของกล้วยหรือว่า มะละกอเนี่ยมันจะนานๆจะมีการถ่ายใบสักทีหนึ่ง อย่างนี้ ถือว่าปกติ นี่คือประเด็นทำไมเราถึงต้องใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ธาตุอาหาร แต่ยังไม่หมดนะครับผมยังคงต้องอธิบายต่อไปอีกว่า ในระบบของการรำเรียงเนี่ย ในเมื่อเราปรับโครงสร้างของดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระบบรากที่เขาชอนชัยเข้าไปหากินได้ดีขึ้น เราทราบดีว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างรากกับใบ เพราะฉะนั้น เขาก็จะดูดซับสารอาหารส่งลำเลียงขึ้นมา ระบบส่งลำเลียงจะต้องดี ถ้าเราไปเจอสถานะของอาการไม่ดีผิดปกติ นั่นก็คือแสดงว่าระบบท่อส่งลำเลียงเนี่ยถูกทำลายอย่างเช่น รากเน่า เน่าคอดิน หรืออาการลำต้นเน่า ซึ่งเกิดขึ้นในตัวมะละกอเยอะ อย่างในทุเรียนเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสำรวจตรงนี้เป็นองค์ประกอบด้วย สิ่งหนึ่งที่ท่านมองข้าม นั่นก็คือลักษณะพฤติกรรมของการเจริญเติบโตของธรรมปกติของพืช จำได้นะครับไม้ผลพืชสวนทุกชนิดเขาก็จะมีระบบการเจริญเติบโตก็คือเอ่อการพัฒนาการเจริญเติบโตของใบ ใบแก่มีหน้าที่ในการสนับสนุนพลังงานไปเพื่อการแตกใบอ่อน และหลังจากที่ใบอ่อนได้แตกออกมาแล้วเขาก็จะต้องมีหน้าที่ในการพัฒนา ผลิตพลังงานแล้วส่งกลับมาเลี้ยงใบเก่า เพราะฉะนั้นอาการถ่ายใบเนี่ย ที่เราพบเป็นเหตุปัจจัยใหญ่เลยนะครับในประการที่สองก็คือ พลังงานถูกส่งจากใบเก่าไปเลี้ยงใบใหม่แต่ แต่ใบใหม่ไม่สามารถที่จะทำงานและผลิตพลังงานส่งกลับมาเลี้ยงใบเก่าได้ ก็เหมือนกับพี่ในเลี้ยงน้องอย่างเดียวน้องเลี้ยงไม่โต พอไม่โตก็คือไม่กลับมาเลี้ยงรุ่นพี่ ท้ายสุด จึงทำให้ใบแก่มีอาการเสื่อมสลายหรือทรุดโทรมลงไป เท่ากับว่า ไม่มีพลังงานในการที่จะย้อนกลับมาเพื่อการเจริญเติบโตของใบเก่า เพราะฉะนั้นถ้าใบเก่าไม่ได้รับพลังงานเขาก็จะถ่ายใบแต่ถ้าเขาได้รับพลังงานอย่างเพียงพอเขาก็จะไม่มีอาการถ่ายใบ และพืชบางชนิด ยิ่งถ้าได้รับมาก เขาก็จะมีอายุที่ยืนยาวมาก พิสูจน์ได้จากใบมะละกอครับถ้ามะละกอต้นใดก็ตามที่ใบด้านล่างไม่มีอาการถ่ายแล้วมันจะมีแขนงเกิดตามลำต้นแสดงว่าเขาได้รับอาหารพลังงานลงมาอย่างเพียงพอ ต้นเหล่านั้นถ้าให้ผลผลิตจะเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ หรือแม้แต่ในส่วนของพืชอื่นๆน่ะอย่างทุเรียนก็เหมือนกัน ถ้าทุเรียนไม่มีอาการถ่ายใบเลยเนี่ยแสดงว่าระบบการบริหารจัดการเนี่ยดีมาก พี่ไปเลี้ยงน้องน้องก็กลับมาเลี้ยงพี่ระบบส่งลำเลียงดีระบบทุกอย่างดีจะไม่มีอาการถ่ายใบ และพืชบางชนิด พิสูจน์ให้เห็นได้ชัดเจนอย่างเช่นมังคุด วันนี้มังคุดที่ออกดอกที่ใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มก็เพราะว่าเหตุจากใบด้านนอก ใบด้านนอกก็คือใบอ่อนที่แตกออกมาครบสามเดือนสี่เดือนสามารถที่จะผลิตพลังงานแล้วก็ส่งย้อนกลับมา คืนให้กับใบแก่ พอคืนมาที่ใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม เขาก็ออกดอกได้ณวันนี้เวลานี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราอยากให้ท่านเห็นภาพคือความเข้าใจ การสร้างใบใหม่อย่างมีคุณภาพก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ทำให้พืช สามารถที่จะพัฒนาเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใบเก่าใบแก่จะมีอายุที่ยืนยาวขึ้น จะไม่แสดงอาการถ่ายใบหรือเป็นอาการถ่ายใบตามภาวะปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปว่าไม้ผลเนี่ยหรือพืชสวนไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะละกอหรือไม้ผลต่างๆถ้าหากว่ามีการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติตามวัฏจักรวงจรที่เขาควรจะเป็น แสดงว่าอาการถ่ายใบเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าได้อธิบายมาแล้ว มันมีเหตุผลที่จะมาสนับสนุนให้กับท่านเห็นอีกบางอย่างนะครับว่า พืชบางชนิดเนี่ยถ้าไม่มีการแตกใบอ่อนแล้วทิ้งช่วงไประยะหนึ่ง พอหลังจากนั้นเกิดอาการแตกใบอ่อนขึ้นมาจะต้องมีอาการถ่ายใบทันที อย่างเช่นกรณีของทุเรียนเนี่ยซึ่งเป็นระบบรากตื้น ถ้าเขาทุกสามเดือนเขามีการแตกใบอ่อนก็แสดงว่าเขาเจริญเติบโตได้ดี มีการหมุนเวียนพลังงานระหว่างใบเก่ากับใบใหม่ แต่ถ้าเขาไม่มีการแตกใบอ่อนมากว่าหกเดือน นั่นหมายความว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนเมื่อไหร่ เขาไม่มีส่วนที่จะต้องมีพลังงานหมุนเวียนเท่ากับว่า ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามวงจรคือ ใบเก่าจะถูกถ่ายออกตามความรุนแรง เหตุผลอีกประการหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้ฟัง สำหรับบางแปลงทำไมถึงไม่ค่อยจะพบอาการถ่ายใบนอกจากข้อที่หนึ่ง ระบบรากการทำงานโครงสร้างดินดี ส่วนที่สองมีการแตกใบอ่อนตามปกติคือส่วนที่สามครับก็คือการให้ปัจจัยทางใบ ยังมีการส่งเสริมการเจริญเติบโตมีการให้พลังงานทางใบเสริมเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พบอาการถ่ายใบเกิดขึ้นหรือถ้าจะพบ พบก็คือตามกลไกธรรมชาติอาจจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่พบอาการถ่ายใบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนั้นคือการถ่ายใบตามปกติเพราะฉะนั้นในกรณีของการให้ปัจจัยทางใบนั้นเป็นส่วนเสริม ซึ่ง ก็มีผลนะครับต่อการที่จะ ทำให้หรือเปิดการป้องกัน การถ่ายใบได้เพราะเขาไปเติมพลังงานให้กับใบด้านนอกใบด้านนอกได้รับพลังงานก็ส่งมีพลังงานเหลือก็ส่งกลับไปใบด้านใน นี่คือวงจรของการจัดการ เป็นไปตามกลไกทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอธิบายมาสามส่วน เป็นการที่จะทำให้หนึ่งคือการปรับโครงสร้างทางดิน การเติมอากาศลงไปในดินการเพิ่มอินทรีย์วัตถุการเติมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมการให้ระบบรากทำงานได้ดีด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาติ อันคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือการให้เขาแตกใบอ่อนตามวัฏจักรวงจรของเขาและถ้าเขาแตกใบอ่อนตามปกติเรามีการเติมข้อที่สามคือให้พลังงานเสริมเข้าไปทางใบตามความจำเป็นตามลักษณะ ก็จะสามารถที่จะทำให้ลดความเสียหายหรือลดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการถ่ายใบได้ พืชที่มีระบบรากตื้นหากินหน้าดินย่อมมีอาการถ่ายใบได้รุนแรงกว่าพืชที่มีระบบรากลึกนั่นเอง พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของประเด็นที่ผมนำเสนอในส่วนของการถ่ายใบของกล้วยของมะละกอนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องพบเหตุการณ์และในเหตุการณ์เหล่านี้นั้นมันต้องมีมูลเหตุเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่เราจะไปกำหนดว่าเราจะดำเนินการใส่ปัจจัยตัวนั้นตัวนี้เพื่อแก้ปัญหามันต้องไปดูที่มูลเหตุหลัก เดี๋ยวเราจะต้องไปฟังกันต่อครับในช่วงที่สองก็คือเรื่องของอาการที่กำลังจะเกิดขึ้นในตลอดเดือนมีนาเมษานี้ก็คืออาการยอดแห้งยอดแคะแกนยอดเป็นไม้กวาดยอดเป็นก้านธูปของทุเรียน เพื่อที่จะให้โยงเห็นก่อนนะครับ ว่าเราควรจะต้องเข้าใจว่ามันเกิดอะไรในทุเรียน เพื่อที่จะให้นำไปสู่การใช้ปัจจัย ไม่ใช่พอเราพอเห็นเป็นยอดเป็นมะก้านธูปยอดเป็นไม้กวาดคำถามเดียวคือใช้อะไรพ่นมันไม่ใช่ครับนั่นเป็นลักษณะของการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันในช่วงที่สองคือช่วงตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึง เจ็ดนาฬิกา สำหรับช่วงนี้เราต้องไปพักฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสีสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันกับในช่วงที่สองของรายการ
ถึงมันจะยากกว่าที่เราคิด ถึงมันจะผิดช่างมันก็ไร
สักครู่เดียวครับ
เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา